สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะโป๊มานั่งคุยกันที่หลังบ้านนะคะ อากาศยังไม่อุ่นนะ แต่ว่าแดดออกโป๊อยากนั่งตากแดดกันแป๊บหนึ่งนะคะ คุยกันแบบรวดเร็ว มีคำถามฝากเอาไว้นะคะ ว่าอยากฟังป้าโอ๊ตเล่าหน่อยสิว่ามีอะไรที่ทำให้มีแรงกายแรงใจในการทำวิดีโอได้บ่อยๆเลยนะคะ ทั้งๆที่ไม่ได้มีใครมาดูมากมายนักนะคะ ป้าโอ๊ตทำวิดีโอเพราะว่าโป๊ชอบสนุกเป็นสิ่งที่ผ่อนคลายสันทนาการเป็นความบันเทิงของตัวโอ๊ตเองไงโป๊ไม่ได้ทำเพราะว่าโป๊อยากได้รายได้ ถ้าใครที่ทำแล้วอยากได้รายได้ ตรงนี้จะเป็นความกดดันมาก ถ้าเนื้อหาของช่องของตัวเองอะไม่ได้เข้าถึงผู้คนทั่วๆไป แต่เป็นเนื้อหาเฉพาะกลุ่มคนที่มีความสนใจในสิ่งนั้นเนี่ย ก็จะเกิดความกดดัน ทำไมคนดูน้อยจัง วิดีโอเราเข้าไม่ถึง ว่างี้นะคะ ของป้าโอ๊ตเนี่ยป้าโอ๊ตทำขึ้นเพราะว่าป้าโอ๊ตอะต้องการใช้วิดีโอเนี่ยเป็นที่ <laughs> ฝึกพูด ฝึกพัฒนาตัวเอง ฝึกพัฒนาตัวเอง ฝึกบุคลิกภาพโอ๊ตชอบมานั่งฟังตัวเอง ชอบดูตัวเอง ว่า เอ้ย เวลาพูดเนี่ย พูดเป็นยังไงดีแล้วหรือยัง ถ้าคุณได้ดูนะ หรือถ้าคุณไม่ได้ดู หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณไปไล่ดูนะ ย้อนหลังไปนะ เมื่อปี สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะ โป๊จะพูดไม่ได้เป็นแบบนี้ พูดเนิบนาบยิ่งกว่านี้ แล้วก็ไม่มีความมั่นใจในการพูดคุย เพราะเมื่อก่อนเนี้ย โป๊ทำเพื่อเอาไว้ดูเอง ตอนที่ว่าอยู่เมืองไทย โป๊ทำวิดีโอเพื่อให้มิสเตอร์ดู พอมาเข้า YouTube ปุ๊บ ก็ยังคงเก็บเป็นไดอารี่ แต่พอมีการเข้าถึงผู้คนที่ดูมากขึ้น มีเรื่องเงินเข้ามา ถามว่าโป๊อยากได้ตังค์ไหม ก็ได้ก็ดีนะ แต่ไม่ได้เป็นจุดประสงค์หลักไง โป๊ก็เลยพยายามพัฒนาวิดีโอของโป๊เนี่ยให้เข้าถึงคนมากขึ้น มีการพูดคุยกับคนดูมากขึ้น โดยที่ไม่ได้คุยแต่กับตัวเอง เหมือนกับที่เคยทำอย่างนี้ ส่วนเนื้อหาในช่องโป๊เนี่ย คนดูน้อย เนื่องจากว่าโป๊ไม่ได้ทำแบบที่ใครสนใจ โป๊ทำในสิ่งที่โป๊อยากทำ เมื่อก่อนโป๊มีช่องนี้ช่องเดียวไง โป๊ก็อยากทำอะไรโป๊ก็ทำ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  โป๊ทำวิดีโอได้ทุกวันนะ วันละหลายๆคลิปเลยอะพอมีการ ดูแล้วก็มีรายได้เกิดขึ้น บางครั้งโป๊ก็ต้องการให้คนมาดูมากขึ้นโป๊ก็ต้องปรับปรุงและพัฒนา ก็ต้องทำปก เพราะเมื่อก่อนเนี่ยโป๊ทำวิดีโอมาสิบกว่าปีโป๊ไม่เคยสนใจเรื่องปกอะไรเลย เพราะโป๊ไม่รู้ไง ว่าต้องต้องทำปกให้ดึงดูดคนงี้ ก็มีการทำปก พอมีการทำปก ก็เป็นการพัฒนาทักษะของป้าโอ๊ตในการทำปกในการใช้โปรแกรมอย่างนี้ พอทำไปทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยโป๊ก็ต้องมาดูว่าเออฉันจะทำปกยังไงจะใช้ตัวอักษรแบบไหนจะวางตำแหน่งแบบคือมันเป็นการพัฒนาทักษะของป้าโอ๊ตในเรื่องของการทำปกของการใช้โปรแกรม Photoshop เป็นสิ่งที่โอ๊ตชอบ แล้วเรื่องวิดีโอก็เป็นการพัฒนาแล้วก็สะสมทักษะในการใช้โปรแกรมในการตัดต่อในการคิดก่อนว่าจะทำวิดีโออันเนี้ยวันเนี้ยฉันจะตั้งกล้องมุมกล้องไหนอ่ะก็ต้องมีการคิดวางแผนคือไม่ได้นึกอยากจะทำแล้วทำเลยนะ ทุกสิ่งที่ป้าโอ๊ตทำอ่ะเป็นการทำเพื่อจะปรับปรุงตัวเอง ทักษะตัวเองบุคลิกภาพในการพูดคุยกับทุกๆคนทำยังไงให้เป็นการพูดคุยเหมือนไม่ได้พูดคนเดียวมีคนมาฟังแล้วเราพูดกับคุณนะอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่โบทำและพัฒนาแล้วพอทำไปทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็มีคนมาพูดคุยด้วยซึ่งเล็กๆน้อยๆโบอะนะอย่างแรกเลยเนี่ยโบทำแล้วตัวโบดูเองคุณทำแล้วคุณดูวิดีโอตัวเองไหมล่ะถ้าคุณทำแล้วคุณยังไม่อยากดูวิดีโอตัวเองเลยเนี่ยคุณอย่าทำ <laughs> นะเพราะตัวเองยังไม่อยากดูเลยแล้วใครจะดูแต่สำหรับป้าโอ๊ตเนี่ยโบ๊ททำแล้วโบ๊ทก็ชอบมานั่งดูวิดีโอตัวเองแล้วโบ๊ทก็คอมเมนต์เออวันนี้พูดเป็นอย่างนี้เอ้ยวันนี้ท่าทางเป็นอย่างนั้นเอ้ยวันนี้ทำไมเวลาพูดเนี่ยน้ำลายเต็มปากเลยอย่างเงี้ยทำให้โบ๊ทอะระมัดระวังแล้วก็พยายามให้เกิดในครั้งต่อไปต่อไปน้อยลงน้อยลงซึ่งบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรส่วนในเรื่องของเทคนิคต่างๆเหมือนกันวันนี้ปรับแสงเอ้ยมืดไปหรือเปล่าสว่างไปหรือเปล่าอ่ามันก็เป็นในเรื่องของอุปกรณ์อีกอย่างเงี้ยถ้าโบ๊ททำวิดีโอจริงๆนะโบ๊ทมีวิดีโอทำวันหนึ่งอะหลายอย่างแต่โบ๊ทก็มานึกเหมือนกันว่าวิดีโอโบ๊ทอะปล่อยไปเยอะๆอะคนดูก็ไม่ได้เยอะแล้ววิดีโอปล่อยไปเยอะๆคนดูดูไม่ทันเพราะเคยมีน้องเขามาแซวโบ๊ทอะบอกว่าอุ้ยโบ๊ทอะขยันทำวิดีโอจนคนดูดูไม่ทันแล้ว <laughs> เพราะตอนนี้ก็มีอยู่ตั้งเกือบ สามพัน คลิปแล้วอ่ะคนดูส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะย้อนไปดูคลิปเก่าๆไหมล่ะก็เลยต้องทำใหม่ๆค่อยๆทยอยช้าๆอัดไว้หลายๆครั้งโบ๊ทก็เก็บไว้ก่อนยังไม่ปล่อยออกไปคราวนี้โบ๊ทก็มีหลายช่องโบ๊ททำได้ทุกวันโบ๊ทก็จะมีช่องสอนภาษาอังกฤษบ้างช่องฝึกภาษาอังกฤษตัวเองช่องที่ฝึกพูดแต่ฝึกพูดในเนื้อหาอะไรแบบไหนอย่างเงี้ยโบ๊ทก็ค่อยๆทำทยอยทำไปนะคะหลักๆคือคุณต้องตอบตัวเองก่อนว่า คุณทำวิดีโอ YouTube เนี่ยเพื่ออะไร ถ้าคุณทำแล้วตอบได้ว่าเพื่อเงิน ตรงเนี้ยให้เอาความกดดันเรื่องเงินน่ะเก็บไว้ก่อน ให้เพิ่มทำแล้วคุณสนุกที่จะทำไหม ถ้าคุณสนุกที่จะทำ จะทำให้คุณอะทำได้เรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆคิดว่า เออ จะทำเนื้อหาอะไร วางแผน การทำวิดีโอที่โบ๊ทดูของช่องอื่นๆนะนะ ที่เขามีทีมงาน เขามีการวางแผน <laughs> เขามีการวางแผน เขามีสคริปต์นะคะคุณ แต่โบ๊ททำไม่มีสคริปต์นะ แต่โบ๊ทนึกไว้ก่อนว่า เออ โบ๊ทจะพูดอะไร ในเรื่องของการพูดเราก็ต้องฝึกพูด น้องโบ๊ทอะเพิ่งเริ่มทำ โบ๊ทก็แนะนำเขาอยู่ตลอดเลย เอ้ย คำพูดแบบนี้ต้องพยายามมากๆ อย่าพูดอีก เพราะเวลาโบ๊ทตัดวิดีโอให้เขา โบ๊ทต้องตัดค่ะ ตัด ตัดทิ้ง อย่าพูดให้มันเนิบนาบมากนัก แรกๆเขาก็พูดเนิบนาบ เพราะแรกๆมันก็พูดเนิบนาบเหมือนกัน ก็ค่อยๆ ต้องพูดเหมือนเราพูดคุยกับคน เราอย่าตื่นเต้นว่าเราพูดหน้ากล้องอย่างนี้ มันก็เคยมีทำวิดีโอแนะนำเอาไว้นะ แล้วก็มีเพื่อนที่อยู่อเมริกาที่เขาเริ่มทำเนี่ย เขาก็น่าจะทำได้สักหลายเดือนแล้วแหละ โป๊ก็คอยแนะนำเขาอ่ะ เวลาพูดอ่ะ ให้พูดแบบนี้นะ เอ้ย เวลาเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย อย่างเช่นยกตัวอย่าง เรากำลังไป ไม่ใช่เราจะไป คือเรากำลังไป เรื่องของคำที่เราพูดเนี่ย ก็มีส่วนทำให้ความต่อเนื่อง ความ smooth ราบรื่น ลื่นไหลของบทสนทนา เขาไม่เรียกบทสนทนาสิ ถ้าบทสนทนามันต้องมีคนโต้ตอบ อันนี้พูดอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย คือการส่งต่อข้อมูลอย่างเงี้ย ให้ฟังดูแล้ว เออ ไม่น่ารำคาญ เสียงจ๊อบแจ๊บ เสียงอะไรพวกเนี้ย ทุกอย่างเลย โบ๊ทเคยมีพูดไปแล้วนะคะ คำตอบก็คือ ทำเพราะว่าโบ๊ทสนุก และโบ๊ทได้พัฒนาทักษะหลายๆอย่างที่โบ๊ทกล่าวไปแล้วนะคะ ส่วนเรื่องเงินเนี่ยเป็นผลพลอยได้ แต่โบ๊ทก็ทำให้เงินเพิ่มขึ้น ในแต่ละครั้งโบ๊ทจะสังเกตว่า เอ้ย เดือนนี้ยอดมันลดลงแล้วนะ ทำยังไงดีล่ะ โบ๊ทก็จะทำวิดีโอใหม่ๆขึ้นมา ไปดู YouTube ช่องคนอื่นบ้าง ไปคอมเมนต์ช่องคนอื่นบ้าง เพื่อที่จะให้คนอื่นๆที่เขาเห็นชื่อโบ๊ทในคอมเมนต์ช่องคนอื่นน่ะ เขาก็ต้องแวะกลับมาดูมั่งแหละ อันนี้มันเป็นเหมือนกับวัดประจำวันสิ่งที่ต้องทำประจำประจำอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือโบ๊ทก็เอามันเข้าไปอยู่ในสิ่งที่โบ๊ทต้องทำทำทำอยู่แล้วปกตินะ คุณทำแล้วคุณสนุก อันดับหนึ่งอะ ถ้าคุณทำแล้วคุณสนุกอะ จะทำได้เรื่อยๆ แต่ถ้าคุณทำแล้วคุณไม่สนุกอะ ก็จะมีความรู้สึกไม่อยากทำ แล้วมันก็เหมือนกับเป็นการทำที่โอ๊ยกดดัน ทำไมเมื่อไหร่จะอยากทำ เมื่อไหร่ฉันจะมีความรู้สึกว่าทำแล้วฉันรู้สึกสนุก มันมีความอึดอัดในการทำ คือถ้ามันมีความรู้สึกตรงเนี้ยต้องปรับนะ สรุปก็คือ เพราะว่ามีความสนุกที่จะทำไงก็เลยทำได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนเรื่องเงินนะ เป็นผลพลอยได้ได้ก็เอาไง โป้น่ะไม่ได้ได้เงินเยอะหรอก โป้เบิกปีละครั้ง คือ หนึ่งปีถึงจะครบหนึ่งร้อยเหรียญไง ก็ถึงเบิกได้แค่นั้นเอง เดือนเดือนหนึ่งอะโป้ก็ได้แบบ สาม สี่ ห้าเหรียญ สิบเหรียญ เยอะๆก็สิบเหรียญอย่างเงี้ย เคยมีคลิปที่ปังๆนานและ สามสี่ ปีแล้ว ก็มีเดือนนั้นน่ะเบิกได้ สามร้อย กว่าเหรียญ ก็มาอย่างนั้นก็ดีใจไปแล้วโป๊ทำต่อเนื่องไหม เกี่ยวกับเรื่องภาษีอย่างเงี้ยโป๊ไม่ได้ทำอ่ะ เพราะว่าไม่มีความรู้ อะไรที่ไม่มีความรู้อ่ะ ทำไปได้ไม่ต่อเนื่องอ่ะ ก็จะขาดตอนคนที่เขาเข้ามาดู หรือเขาที่เขามาติดตามเขาก็จะหนีไป อย่างช่องของโป๊เนี่ย หลายๆคนน่ะเข้ามาตั้งแต่ปีที่ทำของ YouTube ในอเมริกาใหม่ๆอ่ะ ที่เปิดอะนะ จะเป็นในส่วนของถักโครเชต์ วิดีโอถักโครเชต์อะมีคนดูเป็นแสน เดี๋ยวนี้คนที่มาดูวิดีโอถักโครเชต์เขาก็หายหายไปแล้ว เพราะมันไม่ได้ทำตรงช่องนี้แล้วไง ทำอย่างอื่นแล้ว มีสัพเพเหระช่องนี้โป๊ก็เลยเป็นช่องที่เข้าถึงคนหลากหลายนะคะ สำหรับคำถามที่น้องฝากเอาไว้ โป๊ก็คิดว่าน่าจะตอบได้นะ ถามตัวเองว่าตัวเองทำเพราะอะไรสนุกไหม ถ้าตัวเองทำแล้วสนุก จะทำแล้วใครดูไม่ดูอ่ะ อย่าเพิ่งไปคิด ให้ตัวเองทำแล้วดูก่อน ตัวเองดูแล้วตัวเองก็วิจารณ์ตัวเองว่าเออ มันเป็นยังไง พูดดีไหม พูดเนิบนาบอยู่ไหม พูดน่าสนใจไหม ไปดูนักพูดที่เขาแนะนำ หรือจะมาเข้าฝึกกับโบก็ได้นะ โบยินดี แต่โบจะเก็บตังค์นะจ๊ะ ไม่สอนฟรีนะ เพราะว่า <laughs> เหนื่อย <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ